กลับเข้าสู่ช่วงของเติมใจให้กันนะคะค่ำคืนวันอาทิตย์ค่ะ ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนนะคะทุ่มครึ่งจนถึง4ทุ่มกับพี่เล็กขวัญตาแล้วก็ดีเจหน่องวิชัยนะคะประเด็นในสัปดาห์นี้ค่ะอุปสรรคใดทำให้คุณหวั่นไหวมากที่สุดส่งความคิดเห็นกันได้นะคะทาง SMS ค่ะ4264777หรือใครที่อยากจะโทรมาทักทายกันหลังไมค์นะคะวันนี้พี่กอบรับสายแล้วก็น้องกล้วยคุมเสียงค่ะ024411033 024411034เรามีเปิดประเด็นให้โหวตกันด้วยนะคะถ้าคุณคิดว่าอุปสรรคที่ทำให้คุณหวั่นไหวที่สุดคือเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวพิมพ์ L1 เข้ามาแล้วก็ตามด้วยข้อความด้วยก็ได้นะคะที่4264777นี่แหละค่ะแต่ถ้าคุณคิดว่าคือเรื่องของการเงินเรื่องของการงานนะคะก็พิมพ์ L2 ค่ะและถ้าคุณคิดว่าก็คือตัวคุณเองนะคะอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยส่วนตัวเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาก็พิมพ์ L3 เข้ามาได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราก็จะมาสรุปประเด็นกันนะคะว่าสรุปแล้วชาวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กคิดว่าข้อไหนเป็นอุปสรรคมากที่สุดนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เรามาดูถึงวิธีการเอาชนะอุปสรรคในชีวิตกันบ้างนะคะเชื่อว่าทุกคนต้องประสบพบเจออยู่แล้วนะเจ้าคำว่าอุปสรรคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินชีวิตเรื่องของการทำงานเรื่องความรักก็ตามนะคะบางคนเจออุปสรรคชีวิตมาเยอะแยะมากมายแต่ฝ่าฟันได้จนประสบความสำเร็จกลายเป็นตำนานเล่าขานกันมาเป็นแบบอย่างให้คนรุ่นหลังนะคะแต่บางคนเนี่ยเจอปัญหาอุปสรรคเพียงแค่เล็กน้อยก็ย่อท้อแล้วก็ยอมแพ้ซะแล้ววันนี้ก็เลยมีเรื่องราวของวิธีการเอาชนะอุปสรรคในชีวิตมีทั้งหมด9ข้อนะคะโดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิทยานาควัชระค่ะข้อแรกนะคะท่านบอกว่า ควรจะมีความฝันและก็จินตนาการที่ดีเข้าไว้ค่ะเพราะว่าชีวิตถ้าขาดความฝันมันก็จะแห้งแล้งเราต้องฝันนะคะว่าเรามีหนทางชนะอุปสรรคค่ะซึ่งความฝันที่ดีเหล่านี้จะทำให้เราเกิดกำลังใจอยากทำกิจกรรมอื่นๆต่อไปแล้วก็นอกจากนี้ต้องคิดว่าทุกอย่างมีความเป็นไปได้นะคะศาสนาพุทธเขาสอนบอกว่าทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นอนิจจังคือความไม่แน่นอนฉะนั้นความเป็นไปไม่ได้เราก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอย่าพูดนะว่าคนเราเกิดมาเพื่อพ่ายแพ้หรือว่าแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นและแพ้ตั้งแต่เริ่มลงมือทำและแบบนั้นคุณจะแพ้ตลอดเลยนะคะต้องคิดเสมอว่าเราก็สามารถชนะได้ค่ะอย่าคิดถึงปมด้อยของตัวเองค่ะเพราะว่าการนึกถึงปมด้อยตนเองมันจะเป็นตัวฉุดให้คุณหยุดทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์คุณจะขาดความกล้าหาญคุณจะขาดพลังด้วยนะคะจงคิดซะว่าจริงๆแล้วเราเองก็ไม่ได้แตกต่างไม่ได้ด้อยไปกว่าใครไม่มีใครในโลกนี้สมบูรณ์แบบนะคะแต่ก็ไม่มีใครที่ไม่มีความบกพร่องเอาซะเลยเราเองไม่สมบูรณ์แบบแต่เราก็สามารถเอาชนะได้เพราะคนอื่นเขาก็ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกันปลุกความกล้าให้เกิดขึ้นในใจเสมอค่ะจงลดความกลัวเหตุการณ์หรือผู้คนต่างๆซะแล้วก็บอกตัวเองว่าคุณก็กล้าหาญแล้วก็นอกจากนี้มองจุดดีหรือว่าจุดเด่นของตนเองให้พบแล้วก็เลิกดูถูกตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าคนเรามีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแต่ถ้าคุณมัวแต่จับผิดตัวเองมองแต่สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ดีคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีแล้วก็ด้อยค่าอยู่เรื่อยเลยนะคะ มีความรักเพื่อนมนุษย์ให้มากขึ้นอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะเราจะลดความเกลียดชังหรือความโกรธเพื่อนมนุษย์เพราะว่ายิ่งถ้าคุณเกลียดแล้วก็โกรธเท่ากับคุณสร้างศัตรูทุกวันทุกวันมากขึ้นมากขึ้นตามจำนวนความเกลียดแล้วก็ความโกรธของคุณค่ะถ้าคุณเข้าใจแล้วก็ยอมรับในความบกพร่องของเพื่อนมนุษย์ที่มีสาเหตุมาจากนิสัยเดิมของแต่ละคนที่หลงเหลืออยู่ เราก็จะโกรธเขาน้อยลงไงเราก็นึกซะว่านิสัยเขาเป็นอย่างนั้นก็เข้าใจเขาเราก็จะยอมรับเขามากยิ่งขึ้นนะคะว่าเขาเองก็มีความทุกข์จากสิ่งที่บกพร่องของเขาเหมือนกันอย่าให้ความบกพร่องของเขามาทำลายความสุขชีวิตคุณด้วยการเราควรจะให้อภัยเขาจะดีที่สุดนะคะและควรจะมีทัศนคติที่ดีต่อโลกและก็ชีวิตด้วยอย่ามองโลกในแง่ความจริงทั้งหมดเพราะชีวิตมันจะแห้งแล้งนะคะจงมีความเชื่อที่ดีจงมีความหวังที่ดีและก็มีความรักที่ดีด้วย3อย่างนี้แหละทำให้คุณมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตทั้งของตัวเองคนอื่นทำให้คุณอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะคือมีความเชื่อที่ดีมีความหวังที่ดีและก็มีความรักที่ดีค่ะข้อที่8แล้วค่ะก็บอกว่าการถ่อมตนนะคะก็ดีเหมือนกันอย่ายิงอย่ายะโสโอหังการถ่อมตนจะทำให้เกิดปัญญาเกิดสติปัญญาขึ้นทำให้เราไม่เหลิงด้วยนะคะถ้าเราเป็นผู้ชนะความถ่อมตนก็จะทำให้เราไม่เจ็บปวดถ้าเราเป็นผู้แพ้คือชนะแล้วก็อย่ายะโสโอหังทำนองนี้แต่เวลาแพ้เราก็จะเข้าใจในสภาพด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่9ควรจะ ดูแบบอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะอาจจะติดตามอ่านเรื่องราวของเขาฟังเรื่องราวของเขาประสบการณ์ของคนเหล่านี้เนี่ยถูกถ่ายทอดมาเยอะเลยถ้าเราได้ศึกษาเราก็จะเกิดกำลังใจอยากจะมีเขาเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะเราจะเกิดพลังใจที่ทำให้เราไม่เป็นผู้พ่ายแพ้แล้วก็สามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นลงไปได้นะคะนี่แหละเป็นแนวคิดที่ทำให้เราเอาชนะอุปสรรคได้นะคะแล้วก็อุปสรรคทั้งหลายแหล่ในชีวิตของคุณก็จะน้อยลงไปด้วยถ้าคุณเกิดพลังกำลังใจสติปัญญาความกล้าหาญและก็กล้าลงมือทำในสิ่งที่สร้างสรรค์มีความเชื่อมีความหวังในชีวิตที่มากขึ้นศัตรูก็น้อยลงมีเพื่อนมากขึ้นชีวิตก็มีความสุขและก็ความสำเร็จมากขึ้นนะคะถึงแม้บางครั้งเราไม่สามารถเอาชนะอุปสรรคได้จริงๆแต่เราก็จะมองข้ามไปแล้วก็จะรอคอยโอกาสใหม่ด้วยจิตใจที่มองโลกในแง่ดีไม่มีทุกข์ร้อนกับสิ่งที่ผิดหวังจริงๆมากมายนักเราจะเกิดกำลังใจใหม่ๆนะคะแล้วก็เท่ากับว่าคุณก็เป็นผู้ชนะอุปสรรคนั่นเองค่ะเป็นกำลังใจให้กับหลายคนด้วยนะคะให้สามารถเอาชนะอุปสรรคของคุณให้ได้สำหรับเติมใจให้กันในสัปดาห์นี้ค่ะใครอยากจะแนะนำเพลงอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเรื่องของชีวิตเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะคะที่มันโดนใจกระทบจิตใจก็ยังสามารถส่งข้อความหรือว่าทักทายเข้ามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางหลังไมค์หรือว่าจะเป็นข้อความทาง SMS ก็ได้เช่นกันค่ะมาดูข้อความทาง SMS กันหน่อยนะมีข้อความจาก ใครเอ่ยศูนย์ดาราศาสตร์อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะคะบอกว่าอุปสรรคตัวแปรที่สำคัญก็คือญาติผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคู่ของเขาอยู่กินกันได้ไม่ตลอดนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชีวิตเรื่องของครอบครัวนะคะก็มองว่าตรงนั้นเป็นอุปสรรคค่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับการปรับตัวด้วยนะถ้าไม่เข้าใจกันหรือว่าเข้ากันไม่ได้เนี่ยบางทีการปรับตัวหรือพยายามสร้างความเข้าใจนะคะมันจะลดทอนอุปสรรคเหล่านี้ลงไปได้บ้างนะคะ ทักทายพี่เล็กและคุณหน่องด้วยเรื่องที่ทำให้เซนซิทีฟสุดๆก็คือคนในครอบครัวไม่สบายเช่นคุณพ่อคุณแม่ค่ะทำใจได้แต่ก็ทำให้รู้สึกว่าจิตใจแย่ๆนะแต่ที่ผ่านมาก็ผ่านพ้นได้ด้วยดีจากคุณเอ๋นะคะ
ครับ
ค่ะหรือว่าใครจะโทรเข้ามาหน้าไมค์ก็ได้ในช่วงนี้ค่ะ
โทรเข้ามาหน้าไมค์ได้นะครับทางหมายเลข 024411033-4 นะครับ
ใช่ค่ะอาจจะคุยเรื่องอะไรก็ได้นะเรื่องของชีวิตคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับอุปสรรคอย่างเดียว
ครับ ครับ
เรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวเรื่องของการงานที่อยากจะพูดคุยทักทายกัน
ใช่ คือเหมือนเราเปิดพื้นที่นะครับให้แสดงความในใจ จะไม่ชอบเรียกว่าระบาย
ค่ะ อืม
ระบายจะแลดูยังไงก็ไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องเศร้าตลอดเว
ค่ะ อืม
แต่ว่าคือแบบอยากให้แสดงพื้นที่
ก็ถือว่าเราเป็นที่พักพิงใจกันเหมือนกับเป็น
ครับ
ศาลาแห่งหนึ่งที่เอามาถึงก็มานั่งพูดคุยกันนะ
อุ้ย อุ้ย ใช่ศาลารอรถเมล์ล่าสุดท้ายป้ายหน้าหรือเปล่า
<laughs> ได้ข่าวว่าไปดูหนังเรื่องนี้มาเหรอคะ
ไปดู มา
เป็นยังไงคะกินเด็ก
ผมเข้าใจ
แล้วอมตะเหรอ
กินเด็กแล้วเป็นอมตะ
อืม
ครั้งที่แล้วเนี่ย มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งผมจำไม่ได้ว่า ท่านไหนนะครับที่แสดงความคิดเห็นบอกว่าคือถ้าคบกับเด็กแล้วเนี่ยเด็กจะแลดูจะมีความเพ้อฝันค่อนข้างมาก แต่ในขณะเดียวกันผู้ใหญ่เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ค่อนข้างอาจจะต้องอยู่กับ ชีวิตแล้วก็อนาคตที่ค่อนข้างจะต้องมั่นคงแล้ว
อืม
คือบางทีเด็กเด็กพูดกับผู้ใหญ่พูดเนี่ยมุมมองแล้วก็เชิงลึกเนี่ยแตกต่างกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าคือในเรื่องนี้ก็จะบอกเรื่องนี้เหมือนกันนะคือเด็กในเรื่องเนี่ยผู้ชายก็จะแบบ
อืม
เหมือนอยากจะให้ความมั่นใจกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ว่าแบบถึงเขาจะมีวัยแค่นี้นะแต่ว่าความคิดของเขาเนี่ยก็ไม่แพ้กับผู้ใหญ่
อืม
แต่ว่าคือถ้าเล่าเรื่องนี้ให้คนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนรอบข้างฟังก็บอกเด็กความรักวัยรุ่นอยู่ความเพ้อฝันไง
ค่ะ
แลว่าจะจับต้องเป็นความจริงเนี่ยมันยาก
อืม
แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับความมั่นคงด้วยบางทีก็ไม่แน่หรอกเด็กบางคนที่บอกก็มีเหมือนกันบอกว่าไม่แน่หรอกเด็กบางคนก็มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่แล้วคำพูดอะไรของเขาก็น่าเชื่อถือได้นะถ้าลองเปิดใจดูแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เล่าดีกว่าไม่เอาเดี๋ยวมันหนังเขาเพิ่งเข้าเองแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ได้รับเงินค่าโปรโมทอะไรมาหรอกแต่ว่าดูแล้วอินแค่นั้นเองแค่รู้สึกว่าเราเพิ่งจัดรายการช่วงเติมใจให้กันมาแล้วมันมีประเด็นที่หมาดๆมาแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ให้ไปดูกันเองไม่ได้ค่าโปรโมทนะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ลองไปดูละกันสนุกดีครับ
อื
ชอบบทอะไรเงี้ย
ไม่ใช่รักต่างวัยธรรมดาด้วยนะ
โอ้โห
เด็กมัธยมเลยใช่ไหม
คือในเรื่องคือเขายังพูดเลยนะบอกว่าถ้าตอนนี้เขามเด็กม.6 นี่อายุเท่าไหร่ 18นะ 17 18นะครับแล้วผู้หญิงเนี่ยอายุ26แล้วถ้าคือกว่าสาวออฟฟิศใช่แล้วกว่าจะเด็กจะเรียนจบใช่ไหมครับผู้หญิงก็จะอายุเท่าไหร่ละ38จะ 36
18 ค่ะ อืมสาวออฟฟิศเหรอ อืมก็บวกไปอีก4 ปี
36
ก็ อ๋อใช่
ใช่ทำไมมันหมายถึงว่าเหมือนว่าจะตั้งหลักปักฐานอะไรได้กว่าเด็กจะอายุ 28แบบพอที่จะแบบเหมาะสมกับการแต่งงานหรือ25 26
อืม อืม ผู้หญิงก็ดูแก่แล้วเงี้ยเหรอ
ก็ดูแก่ใช่แต่เด็กผู้ชายเขาบอกว่าจริงๆก็ถึงตอนนั้นก็คงจะไม่มีใครแคร์แล้วมั้งเพราะว่าก็ดูเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
มันก็น่ารักดี
พอพูดถึงช่วงวัยเนี่ยนะคะพอยิ่งทั้งคู่อายุเยอะขึ้นเนี่ยก็เหมือนกับช่องว่างมันจะใกล้ลงมาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ ครับใช่ใช่คือต่างคนต่างก็มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ
มีความเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่
คือในเรื่องเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องนึงก็คือว่าแบบ ผู้ใหญ่ก็จะแบบว่าไตรมาสอ่ะเราจะเข้าใจแบบ
อืม
ปิดลูกค้าในช่วงของไตรมาสอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเด็กไม่เข้าใจอ่ะเด็กเข้าใจเหรอไตรมาสสุดท้ายของปีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เข้าใจก็แบบเด็กก็แบบ
อืม
เอาเป็นว่าเด็กก็จะพูดว่าไม่เป็นไรหรอกถึงคุณแบบไม่ได้งานนี้นะเดี๋ยวผมไปเป็นนักร้องผับก็ได้ทำงานได้งานเดือนหนึ่ง 5-6 พัน
อ๋อถือว่าเยอะแล้วสำหรับเขานะ
เยอะแล้วสำหรับเขาผมไปทำงานได้เงินเดือน 5-6 พันผมก็พอเลี้ยงคุณแล้ว พี่เล็กฟังรู้สึกไงบ้าง
อืม ก็คือมองแบบในสายตาของเด็กอะนะ
เนาะแล้วเราที่แบบเป็นคนทำมาหากินแล้วฟังแล้ว
ค่ะ เออ5-6 พันเหรอ
ฮะ 5-6 พันหรออย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะมีมุมน่ารักตรงนี้คือเล่าเป็นบางตอนบางช่วงละกันแบบว่าใครจะลองไปดูก็น่ารักดีนะครับเรื่องนี้นะมุมมองความรักที่เป็นอุปสรรคเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อีกอาจจะเป็นอุปสรรคหนึ่งด้วยนะ
ก็นับเป็นอุปสรรคได้นะคะ
นับได้นะครับ
เอามาดูข้อความทาง SMS กันนะคะ คุณ 3730 เขาบอกว่าเพิ่มอีกข้อไม่ได้เหรอ เรื่องสุขภาพไง เพราะว่าตัวเลือกที่ให้มาคิดว่าพอจะรับมือได้ ก็สุขภาพก็นับเป็นข้อที่3กันแล้วกันก็คือตัวเราเอง
ครับ ตัวเราเองนะครับวันนี้ก็อย่าลืมโหวตเข้ามากันละกันนะครับสำหรับ
ตัวเราเอง
ในประเด็นในวันนี้นะครับคิดว่าข้อไหนที่เป็นอุปสรรคที่สุด
คุณหนูอยุธยาบอกว่าอุปสรรคคือการเงินนะ
ครับ
ไม่พอใช้
ยกมือยกแขนด้วย ยกแขนด้วยสองแขนเลย
<laughs> ด้วยอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ยกด้วยยกด้วย
นะคะน้องหน่องก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะ
ส่วนตัว ผมต้องพิมพ์ข้อไหนเนี่ย
L 2 นะคะ
อ๋อผมต้องพิมพ์ L2 เหรอ
L2 การงานและการเงิน
เดี๋ยวกดก่อน การงานและการเงินนะฮะ
ถ้าเป็นที่เล็กจะเป็นข้อไหนดีนะ
นี่ข้อไหนดี
L3 กันละกัน
L3 ส่วนตัว
<laughs> ส่วนตัวมากนะคะ
ได้นะครับเขาก็จะเป็นแบบเรื่องราวอุปสรรคแต่ละคนที่มันแตกต่างกันออกไปคือข้อ3เราเผื่อไว้
ค่ะเอาแบบหลากหลายเลย
สำหรับ ไม่ได้ยึดติดหรอก
ไม่ได้ติดว่าจะต้องเป็นตัวเราเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ก็ส่งเข้ามาได้
คือทีนี้ปัญหามัน108 สังคมคนอยู่เยอะแล้วคนทำงานนอกบ้านกันเยอะนะครับไปเจอสังคมภายนอกภายอะไรมันไม่มีที่บางอย่างที่มันควบคุมไม่ได้ใช่ไหมฮะเราก็เลยคิดเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาแบบตอบแบบให้เข้าตัวเองด้วย
อืม ใช่ค่ะ
นะเผื่อไว้นิดนึงนะครับมีข้อความอีกไหมครับพี่เล็ก
มีน้องจี๊ดโคราชนะคะบอกว่าพี่เล็กคะสิ่งที่ไม่ดีก็ย่อมจะมีสิ่งที่ดีอยู่ในตัวเอง
ครับ ครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มีก้านดินค่ะบอกว่า อุปสรรคก็คือผู้หญิงไม่ยอมเข้าใจ ดาวล้อมเดือนนะครับขอเพลงรักจังเข้ามาด้วย
อืม
หมายถึงว่าก้านดินเป็นเดือนแล้วก็มีดาวล้อมรอบผู้หญิงคนอื่นเขาก็เลยไม่เข้าใจเงี้ยเหรอคะ
ครับ หรอ
ก็คงจะเข้าใจกันยากอยู่เหมือนกันนะคะ
เข้าใจยากนะครับเราต้องเร่งแสดงเร่งทำความเข้าใจอย่างหนักเลยนะครับจะเรียกความเชื่อมั่นในตัวเองกลับคืนมานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับมีข้อความอื่นๆครับ
เยอะเลยค่ะเยอะเลย
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งได้มาอ่านกันนะครับก็อย่าลืมส่งข้อความมาคุยกันนะครับกับประเด็นวันนี้นะฮะทาง 4264777ครับตอนนี้เรื่องราวของสายโทรศัพท์นะครับทาง
ค่ะ
024411033-4 ก็แวะเวียนมาเล่าประสบการณ์กันได้นะครับหรือจะเป็นเรื่องราวอุปสรรคในวันนี้ก็ได้นะครับที่คุณคิดว่าในเป็นอุปสรรคการดำเนินชีวิตของคุณนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของชีวิตรักอะไรก็ตามแต่ก็เข้ามาได้เดี๋ยวนะ
มีสายมาละอะไร
ผมหลงประเด็นอะไรนะ
อุปสรรคใดทำให้คุณหวั่นไหวมากที่สุด
โอเค
ค่ะจาก
เนี่ยอุปสรรคของผมเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ย
<laughs> เราจะต้องพิมพ์ตัวเองนะคะ
ต้องเป็นตัวเองนะ
ค่ะจากคุณน้ำตาลจังหวัดสุรินทร์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับคุณน้ำตาลครับ
วันนี้ก็แวะเวียนเข้ามาทักทายกันอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรคะ
คือปัญหาการใช้ชีวิตคู่อะค่ะ
อืเป็นยังไงบ้าง
คือว่ามีแต่งงานตั้งแต่อายุ18
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีลูกกับเขาสองคนแต่ว่าคือเขาติดเหล้าติดการพนันมากอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจ
ใช้ชีวิตคู่กันมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อ7 ปีค่ะ
กี่ปีนะ7 ปีนะฮะ
ค่ะ
7 ปี
7 ปี
นะครับอาถรรพ์เลข7หรือเปล่า
ก็
แต่นี่แลดูไม่น่าใช่แหละแลดูจะเป็นพฤติกรรมของฝ่ายชายอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วได้มีการตกลงอะไรแบบเหมือนคือได้บอกเขาไหมเขารู้ตัวไหมว่าเอ้ยอย่าทำแบบนี้สิทำแบบนี้คือ
อ๋อ
เห็นทีจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
คือพูดกับเขาตั้งแต่ลูกอายุได้4 ขวบอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาเดี๋ยว
ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดลูกอายุ6 ขวบเมื่อไหร่ถ้าเขาไม่เลิกนิสัยเก่าเราจะขอแยกทาง
อ๋อ
อ๋อครับ
แต่ว่าเขาก็เลิกนิสัยเก่าไม่ได้ก็เลยตัดสินใจขอหย่าเลยค่ะ
อ๋อหย่าแล้วเหรอครับปัจจุบันนี้
อ๋อ อันนี้
ขอหย่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
หย่าตั้งแต่เมื่อไหร่คะกี่ปีมาแล้วคะ
หย่ากับเขาตอน ท้องได้2 เดือนนะคะท้องลูกคนเล็กได้2 เดือน
อ๋อ ในช่วงที่ตั้งครรภ์คุณแม่ใจเด็ดมาก
ใจเด็ดนะ
ใจเด็ดมากนะคะอย่าเลยในตอนนั้นมีความพร้อมในจิตมีความพร้อมในใจเหรอคะว่าจะสามารถดูแลลูกได้อยู่ลำพังได้เนี่ย
เราเขาเป็น ก็คือเราต้องเข้มแข็งไว้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ ลองอธิบายพฤติกรรมของสามีให้ฟังนิดนึงสิคะว่ามันมีอะไรที่แบบว่าร้ายแรงถึงขนาดที่ทนกันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ก็คือเวลาเขากินเหล้าเมาขึ้นมาก็จะมาตบตีเราอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋ออันนี้
ก็คือเขาติดการพนันด้วยไงเขา
อื
อืมครับ
ม
เงินไปกับการพนันเขาก็จะมาตบตีเราอย่างเงี้ยเขา
ครับ
อืม
โมโห
อยู่ไปก็แหมจะล้างแต่ว่า
ชีวิตมันก็จะ
จะดูย่ำแย่กันไปนะครับ
ย่ำแย่ลงไป
นะฮะคือเราก็ผมเข้าใจนะคือบางทีเราก็ไม่ต้องการที่จะไปอยู่ในวังวนในสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นเราก็ต้องตัดใจนะครับในขณะเดียวกันผมว่าคุณน้ำตาลคงต้องเข้มแข็งมากๆเหมือนกันแล้วอะไรที่เป็นแรงพลังผลักดันให้ อุปสรรคนี้มันผ่านพ้นไปได้ฮะแล้วก็ตัดสินใจเลิกกันได้อะไร
ก็
ต้องมีจุดเปลี่ยน
ลูกๆแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
อืมทุกคนนี่คืออยู่เคียงข้างเรา
อ๋อเออ
ทุกคนเป็นกำลังใจ
เลย ค่ะ
ใช่ไหมฮะเออ
อืม
แล้วทางครอบครัวของฝ่ายชายฮะมีมาให้แบบมาคุยอะไรกับเราบ้างหรือเปล่าคืออย่างน้อยก็เป็นหลานของเขาเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อก็คือเขามาแย่งไปเหมือนกันแต่ว่าสิทธิการเลี้ยงอยู่กับทางนี้ทั้งหมดค่ะ
อ๋ออยู่กับทางคุณแม่ทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้ยคุณแม่ทั้งหมด ครับ
เพราะว่าเขามีความพร้อม
ค่ะและในช่วงที่มีการหย่ากันตอนนั้นเขายินยอมพร้อมใจโดยดีไหมคะ
อืมครับ
ก็ ยอมค่ะเพราะว่าเขารู้ตัวของเขาดี
รู้ตัวดี
อ๋อ แล้วพอหย่าร้างกันไปแล้วได้มีโอกาสเจอหน้าค่าตากันอีกไหม
ครับเจอไหม
ก็เขาก็มาหาลูกนะคะแต่ว่าเงินทองไม่เคยให้เลย
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้เป็นข้อตกลงก่อนที่จะหย่าร้างเหรอคะเรื่องของเงินทองรายได้
ไม่คือถึงเราเรียกไปเขาก็ไม่มีให้หรอกค่ะ
อ๋อเพราะเขามีปัญหาเรื่องการพนันแล้วก็หนี้สินใช่ไหม
อ๋อครับ ใช่หนี้สินนะครับต้องติดเหล้าติดอะไรกันอีกนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือผ่านมาทุกอย่างตอนนี้คุณน้ำตาลใช้ชีวิตอย่างปกติแล้ว
สภาพจิตใจเป็นไงคะ
ใช่ค่ะเพราะว่านี่กลับมาอยู่บ้านกับแม่มาอยู่ดูแลแม่
ครับ
และในแง่ของจิตใจล่ะคะมีแบบบางมุมบางอารมณ์ที่เสียใจหรือว่าอยากจะ
อืม
ไม่เลยค่ะ
กลับไปไหมไม่มีเลย
ดีใจที่เลิกกับเขาได้
อ๋อดีใจ
โอ้ดีดีดี
ญาติพี่น้องดีใจทุกคน
อืม
โอ้โหจุดพลุฉลองนะเนี่ย
เพราะว่าเราเหมือนตกนรกทั้งเป็น
ค่ะ
จุดพลุฉลองให้เจอผู้ชายอย่างนี้นะครับวันนี้ผมก็เข้าใจความรู้สึกนะครับบางทีปัญหาชีวิตแต่ละคนมันก็มีทางแก้ไขในสไตล์แต่แบบฉบับของแต่ละคนอันนี้โชคดีที่มีครอบครัวอยู่เคียงข้างทุกคนเข้าใจ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็ถือว่าเราก้าวข้ามอุปสรรคมาได้แบบไม่บาดเจ็บมากนักใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ถึงจะลำบากเรื่องเงินทองบ้างแต่ว่าพี่น้องเราก็ให้ใช้แล้วก็เราเองก็รับงานมาทำช่วงเวลากลางคืน
อ
อืมืแต่มันก็ดูแลลูก
ม
ค่ะ
ๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็รายได้ก็ไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ว่าก็พอกินพอใช้ <laughs> ไม่ลำบากไม่เดือด
ครับ
อืม
ร้อนอะไรค่ะ
เอาตบแต่ผมมือจะฟังแล้วรู้สึกแบบปรบมือดังๆมันเป็นตัวอย่างของการ
ประเมิน เป็นแบบอย่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่
ค่ะก็
ใช่ใช่ใช่
มีความเด็ดเดี่ยวนะ
เป็นกำลังใจให้กับ
เออ
พี่น้องทุกคนที่กำลังตกทุกข์อยู่ตอนนี้ทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูเราเป็นตัวอย่าง
ครับ
ค่ะเพราะว่าเราเองก็ลำบากมาเยอะไม่ใช่ว่าจะสบายอย่างเดียว
ครับ
ลำบากมาเยอะตัดอ้อยก็เคยตัดอะไรทำมาทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
อืมแต่ทุกอย่างที่สู้ก็คือมีลูกเป็นกำลังใจสำคัญ
ค่ะ
ครับ
ด้วย
ถ้าไม่มีลูกก็คงจะเครียดมากเหมือนกันแหละ
เออก็อย่างน้อยก็ยังมีลูกๆนะครับที่คอยเป็นแรงพลังที่จะผลักดันให้เราได้เดินหน้าต่อไป
อืม
อีกอย่างก็คือมีเพื่อนๆคอยให้กำลังใจเสมอ
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นปัจจัยดีมุมมองดีๆของคนรอบข้างที่มันจะต้องส่งเสริมให้เราทำอะไรที่สำเร็จด้วย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับบางทีลำพังคนเดียวบางทีคิดคนเดียว
มันจะโดดเดี่ยว
เออเดินไปอย่างโดดเดี่ยวไม่มีคนข้างๆคอยให้กำลังใจ
อืม นี่ถือว่าคุณน้ำตาลเป็นคนที่โชคดีมาก
โชคดีโชคดี
มีแบบคนรอบข้างที่เข้าใจนะคะ
ครับอืม
ค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสาวๆอีกหลายคนที่กำลัง
ค่ะ
ครับ
กังวลอยู่
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยคุณน้ำตาลวันนี้ประสบการณ์ดีมากนะครับอยากให้เป็นจุดเปลี่ยนของผู้หญิงหลายๆคนเหมือนกันที่อาจจะเจอเรื่องราวเดียวกันแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
น้ำตาล
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมเป็นแฟนคลับในช่วงนี้ต่อไปกันแล้วกันนะครับในช่วงของเติมใจให้กันแฟนคลับของเราเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆพี่เล็ก
เยอะขึ้นค่ะจะเข้าไปที่หน้า
เยอะขึ้นเยอะขึ้น
Facebook ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าใครที่เข้าไปตอบที่
ครับ
Facebook เดี๋ยวเราก็จะตอบด้วยตอบในรายการให้ทราบด้วย
เม้น เม้นเม้นกับใครได้หลายคนละรัวนะครับแต่ว่ารบกวนช่วยเม้นหน้าเติมใจให้กันด้วยกดไลค์แรงๆนะครับ
เม้น ไลแรงๆเอามาดูคะแนนนิดนึงกันละกัน
อ้าวตอนนี้ อะไรนำอะไรนำ
ตอนนี้ L1
ครับ
อ๋อ L1 กับ L3 เท่ากันนะคะ
แล้วครับ
L1 คือเรื่องของความรักครอบครัว
อ๋อครับ
นะคะส่วน L3 คือตัวเอง
ครับ
คะแนนเท่ากันเป๊ะเลยนะคะ
ครับ
ส่วน L2 เรื่องของการงานการเงินต่างๆนี่คะแนนยังรองๆอยู่ มาเรื่องการงานการเงินนี่ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่เท่ากับความรักเหรอ
เหรอ เหรอ
ตัวเองเหรอ
เออแสดงว่าส่วนใหญ่บางคนก็น่าจะรู้จักตัวเองดี น่าจะรู้จักตัวเองดีแต่ว่าจะถ้า
อืม ก็เลยรู้ว่าตัวเราอาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้ใช่ไหม
ถูกคือรู้จักตัวเองดีแล้วก็อาจจะนำไปสู่เรื่องราวของการแก้ไขนะครับแก้ไขก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงก็เป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ครับ